ครับตอนนี้เราอยู่ที่โนกามิคอยฟาร์มนะครับโนกามิคอยฟาร์มเนี่ยก็เป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงทางด้านโคฮากุมากๆนะครับปัจจุบันก็พยายามทำวาไรตี้เพิ่มเติมเช่นโชวา ศักดิ์ศรีของเขาเนี่ยจริงๆก็คือเขาเป็นอาของไดนิชินะครับเป็นญาติญาติกับกลุ่มตระกูลมาโน่นะครับและเขาก็เป็นสมาชิกของไดนิชิโอบิไคด้วยไดนิชิโอบิไคก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นสมาคมลูกศิษย์ของไดนิชิ นะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยเคยได้ไปทำงานไปฝึกงานที่ไดนิชิแล้วก็ออกมามีหลายๆฟาร์มครับที่เริ่มต้นแบบนี้เช่นอย่างที่ดังๆที่เรารู้จักกันเช่นโอโมซาโกะอย่างเงี้ยครับ ครับผม
Uh, okay, so I am Nogami Koi Farm. So we have been doing this job for fifty years. Then I am like third generation. My like variety, the famous variety is Kohaku and Showa. Maybe like many people know know me as like Kohaku breeder, but also I have good Showa. Uh, Kohaku. But recently, so I breed really like good Showa. So hopefully like people focus on like two varieties. Other farm. So especially I focus on quality of koi. So very quality, like skin quality. So if you look at it, so you'll see difference.
Do you love koi?
Koi 大好き <laughs> Becomes like this. So that is why
เขาดูแนวลึกด้วย เขาจะตักปลาตัวที่เขาภูมิใจที่สุดในบ่อเนี้ยขึ้นมาให้ดู เมื่อกี้เราก็ถามว่าทำไมนะฮะเขาก็บอกว่านอกจากเรื่องของผิวที่ดีมากๆ เรื่องของเอ่อสี pattern อะไรต่างๆ นานาแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ยินนะเอาผมไม่เคยได้ยินคำนี้เลยคือเขาบอกว่า body แล้วเขาทำมืออย่างนี้ body ไม่ใช่ body อย่างนี้ body เราก็ทำหน้างงๆคืออะไรวะเขาบอกว่า body เนี้ยมัน round คือมันมี volume นี่คือคำพูดของเขาเลยนะ round มี volume แล้วพอปลามันโตขึ้นอ่ะ มันมีโอกาสที่ปลาตัวนี้มันจะแบบบึ้บขึ้นมาอย่างเงี้ยมาก แล้วที่สำคัญคือเขาบอกว่า let me show you คือกูภูมิใจเดี๋ยวกูตักให้ดู เออ เอาอย่างนั้นเลยเว้ย เอากับเขา
เสียใจด้วยเหมือนกัน อะไร
ยาวกับใหญ่ไม่เหมือนกันนะยาวกับล่ำไม่เหมือนกันนึกออกไหมฮะคือปลามันต้อง proportion คือปลาความยาวมันต้องยืดได้ในขณะที่ proportion มันยืดได้โครงมันต้อง support การยืด คือถ้ามันยืดแล้ว body มันไม่ support มันก็เป็นปลาไหลเป็นปลาช่อน คำนี้เราไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ทุกคนจะบอกแต่อย่างนี้แหมลักบี้ลักบี้อะไรอย่างเงี้ย ยางยางแค่บอลลูนสมัยก่อน ปลาคาร์ฟหรือ Nishikigoi นะครับเป็นปลาที่อยู่คู่กับประเทศญี่ปุ่นอยู่คู่กับประเพณีของญี่ปุ่นมายาวนานมากๆถามว่ายาวนานแค่ไหนฟาร์มนี้เป็นหนึ่งในตัวแทนนะฮะแทบจะเรียกได้ว่าเป็น living legend นะครับของฟาร์มหนึ่งเป็นหนึ่งฟาร์มที่อยู่มานานคู่กับประวัติศาสตร์ปลาคาร์ฟของญี่ปุ่นเลยทีเดียวเรากำลังพูดถึงฟาร์มที่ชื่อโทราโซซึ่งจริงๆแล้วเป็นชื่อเล่นนะครับชื่อจริงของเขาก็คืออุราคาวะโค่ยฟาร์ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ตั้งมาตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนนั้นอาจจะมีแค่บ่อเดียวมีปลาสองคู่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่นั่นคือ the beginning of history นะครับนับมาถึงตอนนี้ก็เท่าไหร่ปีอ่ะเอ่อร้อย ร้อยห้าสิบปีขาดไปปีหนึ่งจะครบร้อยห้าสิบถูกไหมปีนี้ปีหกหกเพราะนั้นปีหน้าคือครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ years anniversary อยู่มานานขนาดนั้น แล้วอยู่มานานขนาดนั้นถามว่าฟาร์มนี้มีดีอะไรแน่นอนโคฮากุ นะครับตั้งแต่เราเดินเข้ามาเนี่ยไซส์บึ้มบึ้มตัวสวยๆหุ่นล่ำๆแล้วก็เป็นสไตล์คลาสสิกนะครับหุ่นลักบี้สวยๆมีให้ดูเยอะมาก เยอะแค่ไหนไปดูด้วยกันครับผม
Me?
Exclusive さんครับ
<laughs> Koi 大好き。 More power. One, two, three, go. Koi 大好き。
ปลากำลังลง โนกามิ อยู่ทั้งคุณพ่ออยู่ทั้งคุณลูก มันต้องโดนแล้วแหละวันนี้ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นนิไซนะครับที่เพิ่งลากขึ้นมาในอาทิตย์นี้นะครับ ส่วนไอ้ที่วันนั้นเราดูไปแล้วเนี่ย อันนี้คือลากเมื่ออาทิตย์ก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยยังใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ก็โคฮากุโคฮากุกินลิน แล้วก็โชว่าบางส่วนครับ ไปชมครับ คือตัวอะไรครับ คุโรคาราชิ คุโรตันโจคาราชิ คาวาริ ไม่รู้ครับ ไม่สามารถจะตอบได้ Interesting.
ลงไปวัดกันเลยดีกว่า ไซส์แปด พี่ว่าไซส์แปด เห็นเห็นแต่เงาน้ำแต่ว่าก็พอดูออก อย่างบึบอย่างบึบ กำลังกำลังว่ายไปแล้วไปไปทางนู้นแล้ว นี่คืออีกฟาร์มหนึ่งที่เป็นฟาร์มระดับตำนานโคฮากุระดับชั้นนำของโลกโนกามิโค่ยฟาร์มนะครับ เชื่อว่าพี่ๆน่าจะเห็นได้ด้วยตาตัวเองจากในคลิปว่าคุณภาพของโคฮากุเขาสวยขนาดไหน ผมใช้คำว่าสวยนะ สวยได้เต็มปากเลยนะครับ สีแดงฉ่ำหวาน body line สวย สไตล์คลาสสไตล์คลาสสิกเลยของปลาคาร์ฟนะฮะ ก็ต้องบอกว่าประทับใจมากๆ แล้วก็ ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยเช่นเคย เห็นไหมฮะ ฟาร์มระดับ top ๆเนี่ยทุกที่ใช้เหมือนกันหมดเลยนะไอตัวบากิ shower อันนี้ก็เป็นบ่อปลา วี ไอ พี ของเขาซึ่งเมื่อกี้น่าจะดูไปบ้างแล้วนะครับ ชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาคุยกับพวกเราในห้องไลน์ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ Okay, let's go.
So, okay, this fish is my favorite. So especially like skin quality and very, very shiny, and also like body. So rounded body. So this fish have, so it's perfect. So I keep good care on this koi.
Yes. Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Thank สวยที่สุด รักที่สุดทั้งพ่อทั้งลูก highly recommend นี่คือดีที่สุดในบ่อนี้แล้ว โนกามิโค่ยฟาร์ม the best of the best yes.